ครูดีเริ่มต้นจากการมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่เพียงทำหน้าที่สอน แต่ยังใส่ใจ เตรียมพร้อม และทุ่มเทให้กับนักเรียนทุกคน ตั้งแต่การเตรียมบทเรียน เทคนิคการสอนให้กับนักเรียน ได้เรียนรู้อย่างสนุกไม่น่าเบื่อ
หนึ่งสองสาม
การดูแลพฤติกรรมให้นักเรียนเติบโตอย่างมีวินัย ไปจนถึงการรับฟังปัญหาของนักเรียนด้วยหัวใจที่อบอุ่น เพราะความรับผิดชอบของครู คือรากฐานที่ทำให้นักเรียนก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ครูมีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่เพียงสร้างความรู้ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้ ครูดีมีใจไม่ท้อถอย สอนศิษย์คอยชี้นำให้ถึงฝัน ด้วยความรักรับผิดชอบในทุกวัน พลังนั้นส่องสว่างตลอดไป